โทรหาแม่ปอนหน่อยครับ
ปอน
โทรหาแม่ปอนเร็ว ซื้อขนมมาฝากทองด้วยนะครับ
ทอง
ซื้อขนมมาฝากทองด้วย
ด้วย
ปักกิ่ง
แม่
หันหน้ามาทางนี้ โทรหาพ่อปอนด้วย
ชาชาไปใจ แชร์
พ่อปอนกลับเร็วๆ นะครับ
แม่
แม่บอกแม่กลับเร็วๆ ฝนจะตก ซื้อขนมมาฝากทองด้วย พูดไป พูดไป พูดไป
ดา
ซื้อขนมมาฝากทองด้วยครับ
ค่ะ ชาชาบาจาบาจาบาจาจาจาชา ชาบาจาจาบาจาจาจา ได้ ชาชาบาจาบาจาบา ชาจาจา จบ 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 ชอบฟัง
โทรหาจีหน่อย โทรหาจีกาล่าด้วย
ลาทาบาจบเป็ด